โอ้โห เพื่อนๆดูเค้กส้มนะ อยู่ในตู้เย็นที่ทำงาน คือมันคงหลายวันแล้วแหละ มันเป็นวันศุกร์เราก็เคลียร์ตู้เย็นเนาะ ครั้นเราจะกิน หอมมาก หอมกลิ่นส้มเนี่ย เค้กส้ม แต่ว่าเราก็ไม่รู้ว่าวันหมดอายุมันเมื่อไหร่นะ เนี่ย เป็นกล่องอย่างดีเลยนะ จะให้ดูว่ากล่องแบบไหน เนี่ย มีราคานะ แต่มันอยู่ในตู้เย็นแล้วมันก็หลายวัน ก็คงไม่กล้ากินนะ ไม่เสี่ยงนะ เดี๋ยวท้องเสีย เดี๋ยวเรามาเลี้ยงปลากันนะ ดูซิว่าปลาจะกินไหม ได้กินของดีแน่นอนปลาวันนี้ อ้าว มาเลย อุ้ย <laughs> อ้าว กินเลย กินเลย ได้กินของดีวันเนี้ย เค้กแม่ จะไปเอานิ้วมือสิ เดี๋ยวให้ชิ้นใหญ่ๆเลย ได้กินดีกว่าน้าเล็กนะเนี่ย น้าเล็กยังไม่ได้กินเลย เนี่ยอ่ะ นี่ให้กินลูกใหญ่ๆเลยอ่ะ อยากกินอ่ะ ลองกินดูสิ แทะดู มีความสุขครับ มีความสุขกับการเลี้ยงปลาแบบนี้ เนี่ย มีขอบคุณนะเนี่ย อ่ะ กินไป อ่ะ รู้ว่ากินยาก อ่ะ เดี๋ยวบี้ให้ อ่ะ บี้ให้เลย อุ๊ย มาแล้ว อีกตัว อีกตัวมา แอบกันมา อ่ะ เดี๋ยวบี้ให้ บี้ให้ โอ้ ตัวที่สาม ตัวที่สี่มา แหม เอ้ย นิ้วมือ อันนั้นนิ้วมือ กินขนมให้เป็นลูก ให้กินขนมอร่อยอร่อย มากัดนิ้วมือกันเล่นนะ อ่ะ เนี่ย ไข่เค็มด้วยนะเนี่ย ไม่ธรรมดาฮะ ราคาแพงด้วยเนี่ย เค้กส้มนะ ไข่เค็มด้วย เนี่ย มีขนมก็มาแบ่งปันนะ ของที่เราบอกว่ามันหมดอายุ ไม่เหมาะกับเรา ก็ให้เป็นอาหารปลาไป